สำหรับวันนี้นะครับก็มาดู ในเรื่องของแนวข้อสอบของความน่าจะเป็นในระดับชั้นม สาม นะครับ ข้อที่หนึ่ง ความน่าจะเป็น มีความหมายตรงกับข้อใด นะครับกอไก่ จำนวนที่แสดงให้ทราบว่า เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมีโอกาสขึ้นมากน้อยเพียงใด นะครับข้อสอง จำนวนโอกาส ที่จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดข้อที่สาม คอควายจำนวนเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด ข้ององูถูกทุกข้อนะครับข้อนี้ให้ตอบข้อ ข้อหนึ่งนะครับให้ตอบข้อ กอไก่ นะครับอย่าไปตอบงองูนะครับกอไก่ก็คือ จำนวนที่แสดงให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด นะครับ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับ ในการสอบครั้งหนึ่งคะแนนเต็มสิบคะแนน ถ้าได้คะแนนต่ำกว่าห้าคะแนน ต่ำกว่าห้าคะแนนนะครับถือว่าสอบตก เหตุการณ์ที่ได้คะแนนแล้วทำให้สอบตกตรงกับข้อใด ต่ำกว่าห้าคะแนนนะครับคำว่าต่ำกว่าห้าคะแนน ก็คือ กี่คะแนนครับ ต่ำกว่าห้าก็คือสี่คะแนน สามคะแนน สองคะแนน หนึ่งคะแนน แล้วก็ศูนย์ นะครับสอบได้ศูนย์คะแนนก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ ขอไข่ ต่อไปข้อที่สาม โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้งนะครับจำนวนผลลัพธ์ ของเหตุการณ์เหตุการณ์นะครับที่เหรียญบาท ออก หัวอย่างน้อยหนึ่งครั้งตรงกับข้อใดออกหัว ครับตรงกับข้อใด ในที่นี้จะแทนตัว T นะครับเป็นก้อย ตัว H เป็น เป็นหัว ครับทีนี้ มาดูจำนวนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ หนึ่งเหรียญสามครั้งใช่ไหมครับครูก็จะแบ่งออกเป็น ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามแล้วก็ ผลลัพธ์ ครั้งที่หนึ่งนะครับก็มีโอกาสที่จะออก ออกหัว ออกก้อย ครั้งที่สอง เช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นออกหัว ออกก้อยครั้งที่สาม ก็จะเป็นหัวก้อยจะเป็นแบบนี้นะครับหัวก้อยหัวก้อยแล้วก็หัวก้อยผลลัพธ์แล้วก็เรียงเลยตามเส้นหัวหัวหัว ครับก็จะเป็นหัว หัวหัว เส้นที่สองหัวหัวแล้วก็ก้อย ครับก็จะได้หัว หัวแล้วก็ก้อย <coughs> อันนี้เช่นเดียวกัน นะครับครั้งที่สามก็จะเป็น หัวก้อย ผลลัพธ์ หัว ก้อยหัว หัวก้อย หัวนะครับต่อไปก็จะเป็นหัวก้อยก้อย หัวก้อย ก้อย อันนี้คือครั้งแรกนะครับออกหัวต่อไป เหตุการณ์ที่ครั้งแรกออกก้อยนะครับก็จะเป็นแบบเดิมเลยก็จะเป็นหัว ก้อยครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับต่อไปครั้งที่สามก็จะเป็น หัว ก้อยเช่นเดียวกันอันนี้เหมือนกันครั้งที่สามก็จะเป็น หัวก้อยแล้วก็ผลลัพธ์นะครับดูตามเส้น ก้อยหัวหัว เป็นก้อยหัว หัว เส้นที่สองก้อยหัวก้อย ครับก้อย หัว ก้อย เส้นที่สาม ก้อยก้อยแล้วก็หัว ครับก้อยก้อยแล้วก็หัว อันสุดท้ายก้อยก้อยก้อย ก้อยก้อยก้อยนะครับทีนี้ เรามาดูโจทย์โจทย์ถามว่า เหตุการณ์ที่เหรียญบาทออกหัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง คำว่าอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับก็คือหนึ่งครั้งก็ได้ สองครั้งก็ได้ สามครั้งก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ได้นะครับออกหัวสามครั้งเลยอันนี้ออกหัวสองครั้งก็ได้ หัวสองครั้งก็ได้ออกหัวหนึ่งครั้ง ออกหัวสองครั้ง ออกหัวหนึ่งครั้ง ออกหัวหนึ่งครั้ง ที่ไม่ได้ก็คือ ออกก้อยสามครั้งตัดตัวนี้ออกนะครับ ตัดออกเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่อยู่ เจ็ด นะครับเจ็ดแบบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ กอไก่นะครับเจ็ดแบบ ต่อไป ข้อที่สี่ ครอบครัวหนึ่งมีบุตรสามคน เหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้มีบุตรคนโต เป็นชาย และคนที่สามเป็นหญิงตรงกับข้อใดคนโตคนโตก็หมายถึงคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่ง คนที่สามก็คือคนสุดท้ายคนที่สามจะก็ดูเลย คนโตเป็นชาย เป็นชายคนสุดท้ายเป็นหญิงอันนี้ถูก อันนี้ผิดนะครับเพราะว่าคนโต เป็นชายแต่คนที่สามเป็นชายอันนี้ไม่ได้ผิด ต่อไปขอไข่ คนโตเป็นชาย คนที่สามเป็นหญิงอ่านี่ถูก คนโตเป็นชาย คนที่สามเป็นหญิง อันนี้ถูก เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบข้อไข่ ดูข้ออื่น ข้อควายเนี่ยคนโตชายหญิง อันนี้ถูก ชายหญิง อันนี้ถูก อันนี้หญิงชายนะครับ สลับกัน อันนี้ผิด ต่อไปงองูนี่ชายหญิง นี่ถูก ชายชาย อันนี้ไม่ได้นะครับ ผิด อ่าอันนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็เลยตอบข้อขอไข่ ต่อไปนะครับข้อห้า ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูก สองครั้ง เหตุการณ์ ผลรวมของแต้มทั้งสอง นะครับ มากกว่าเก้า ตรงกับข้อใด คำว่ามากกว่าเก้า นะครับมากกว่าเก้าก็คือ เก้าได้ไหมครับ มากกว่าเก้า ก็ต้องเป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น กอไก่ อันนี้สี่บวกหกได้นะครับเป็นสิบได้ถูก ห้าบวกห้าเป็นสิบได้สิบได้ถูกแต่ กอไก่ยังไม่ถูกครับเพราะว่าเหตุการณ์ยังไม่ครบยังไม่ครบทุกเหตุการณ์เพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่ถูก ขอไข่ อ่าหกบวกหกเป็นสิบสองมากกว่าสิบถูก สิบเอ็ดถูกสิบ อ่าถูกอันนี้สิบถูก อ่าสิบถูกอ่านะครับ ดูนะครับหกหก อันนี้หกห้าแต่ยังไม่มีห้าหกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่ครบ ขอไข่ก็ยังผิดอยู่ ต่อไปขอควายนะครับสี่หก อ่าเป็นสิบได้หกสี่เป็นสิบได้ ห้าหก อ่าบวกเป็นสิบได้ สี่สี่อ่าตัวนี้ไม่ได้นะครับเป็นแปดเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดเลย ต่อไปข้ององูนะครับสี่หก อ่าเป็นสิบได้หกสี่ เป็นสิบอ่าได้ห้าห้าเป็นสิบ ห้าบวกหกสิบเอ็ดอ่าได้หกห้า สิบเอ็ดได้แล้วก็หกหกได้อ่าอันนี้ครบเลยสังเกตจะมีสี่หก หกสี่นะครับสลับกัน ห้าห้าอ่าอันนี้ตัวเดียวแน่นอน ห้าหกแล้วก็จะมีหกห้านะครับสลับกันแล้วก็สุดท้ายหกหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ งองู นะครับงองูถูกต้อง ต่อไปข้อเจ็ดข้อหกนะครับต่อไปข้อหก อาหาร ทุกชนิดมีเครื่องปรุงก็คือ น้ำปลา มีพริกป่น มีน้ำส้ม มีน้ำตาล ถ้าผู้รับประทานอาหาร ชนิดนี้ทุกคนต้องใส่เครื่องปรุง ผู้รับประทานอาหารจะใส่เครื่องปรุงได้กี่แบบ แบบแรกนะครับคือใส่ ใส่ หนึ่งอย่าง ก่อนอื่นนะครับแทน น้ำปลา น้ำปลาเป็น อ่าเป็นอะไรดีเป็น อ่านป กับ แล้วก็ พริกป่น อ่าเป็นพปแล้วกันแล้วก็ น้ำส้ม น้ำส้มเป็นนส แล้วก็น้ำตาล เป็นนตนะครับน้ำตาลอ่า อักษรย่อแบบนี้นะครับใส่หนึ่งอย่างก็คือ ถ้าใส่หนึ่งอย่างก็คือมีโอกาสใส่ได้สี่แบบนะครับก็คือใส่น้ำปลา หนึ่งอย่างใส่พริกป่นใส่น้ำส้มแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับก็คือ มีอยู่สี่แบบ ทีนี้ถ้าใส่ ใส่สองอย่างพร้อมกัน อ่าสองอย่างจะมีอะไรบ้างครับ อ่า สมมติเขียนเป็น อันนี้พริกป่น อันนี้น้ำส้ม แล้วก็น้ำตาลใช้วิธีการโยงนะครับก็คือแบบแรก อ่าสองอย่างก็จะได้เป็น น้ำปลา กับ พริกป่นอันนี้พอพาน นะครับ อะไรอีกน้ำปลา แล้วก็น้ำส้ม สองแบบแล้วต่อไป ก็จะเป็นน้ำปลา <coughs> แล้วก็น้ำตาล ต่อไปแบบที่สอง ขออภัยครับต่อไปก็คือไม่ต้องทำสลับกลับไปที่เดิมนะครับให้ไปข้างหลังอย่างเดียวเลยอันนี้ก็จะเป็น พริกป่น แล้วก็น้ำส้ม นะครับแล้วก็ต่อไป พริกป่นแล้วก็ น้ำตาล นะครับ สาเหตุที่เราไม่กลับไปที่เดิมครับเพราะว่า น้ำปลากับ พริกป่น แล้วก็พริกป่นกับน้ำปลาเนี่ยถือว่าเป็นอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลับไปที่เดิม ถือว่าเป็นอันเดียวกัน ต่อไปก็จะเป็น น้ำส้ม แล้วก็ น้ำตาล มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีอยู่หกแบบ หกแบบนะครับ ทีนี้ถ้าใส่ สามอย่าง พร้อมกัน อันนี้ก็พร้อมกันนะครับ สามอย่างพร้อมกัน สามอย่างพร้อมกันก็ เหมือนเดิมนะครับเป็น น้ำปลา พริกป่น น้ำส้ม ก็น้ำตาล อ่า สองอันแรกนะครับใส่เป็นน้ำปลา อ่าน้ำปลาพริกป่นแล้วก็ อ่าน้ำส้มนะครับก็จะเป็น น้ำปลา ป่น น้ำส้มนะครับแบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือน้ำปลา พริกป่น ก็เป็นน้ำตาล น้ำปลา ป่น ก็น้ำตาล นะครับต่อไป อาจจะใส่เป็น พริกป่นน้ำส้ม แล้วก็น้ำตาล พริกป่น น้ำส้ม แล้วก็น้ำตาล แล้วก็แบบสุดท้าย น้ำส้ม น้ำส้มเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ น้ำส้มน้ำตาล แล้วก็ น้ำปลา นี่นะครับน้ำส้ม น้ำส้ม น้ำตาล น้ำปลา อ่าโอเคนะครับครบ สามอย่างพร้อมกันก็จะมีอยู่ สี่แบบ นะครับสี่แบบ ส่วนอันสุดท้ายคือใส่ สี่อย่าง พร้อมกัน ครับก็คือใส่อ่าใส่ทั้งหมดสี่อย่างพร้อมกันเลยก็คือมีอยู่หนึ่งแบบ อ่าพอเอามารวมกันนะครับ รวมกันทั้งหมดเลย อ่าแบบแรกมีอยู่สี่แบบ อันที่สองสองอย่างพร้อมกันมีอยู่หกแบบ สามอย่างพร้อมกันมีอยู่สี่แบบแล้วก็สุดท้ายใส่สี่อย่างพร้อมกันเลยหนึ่งแบบรวมเป็น สิบ สิบสี่แล้วก็บวกหนึ่งเป็นสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ คอควาย นะครับสิบห้า อ่าข้อสุดท้ายนะครับ ท่อลูกเต๋าสองลูกพร้อมกัน หนึ่งครั้งความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋า จะขึ้นแต้มรวมกัน ไม่เกินสิบ เป็นเท่าใดนะครับไม่เกินสิบก็คือ สิบได้นะครับไม่เกินสิบก็คือ อ่า หนึ่ง ถึงสิบ นะครับเราจะตัดตัวที่รวมกันได้สิบเอ็ดออก สิบเอ็ด สอง ตัวที่รวมรวมกันได้สิบเอ็ดนะครับก็จะมี อ่ามีอะไรบ้างครับมี มี หกห้า ห้าหก มีอีกไหมครับหกห้าห้าหกแล้วก็ รวมกันได้สิบสองก็จะเป็นหก หก อ่าหกหกสิบสอง นะครับมีอีกไหมครับ หนึ่งสองสาม อ่าน่าจะมีแค่ สามแบบนะครับหกห้า ห้าหก แล้วก็ หกหก นะครับตัดออกสามแบบ นะครับ จากทั้งหมด สามสิบหกแบบนะครับตัดออกสามแบบเพราะฉะนั้น ก็ลบสามไปเลย ก็จะเหลืออยู่ สามสิบสามเหตุการณ์ก็จะเป็นสามสิบสามส่วน สามสิบหกนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อ อ่ากอไก่ อ่าโอเคนะครับครบทุกข้อแล้ว ก็ให้พวกเราพยายาม ทบทวนดูนะครับให้เข้าใจ ก็ อวยพรนะครับให้พวกเรา สอบผ่านกลางภาคทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ